สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับช่วงบ่ายๆของวันที่ 14 นะครับ FC ทุกท่าน คุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับโทรมาหานะครับว่าที่พ่อไปทำพิธีสวดเหรียญกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็โทรมาบอกว่าได้แนวทางมาแล้วนะครับ FC เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปโทรสัมภาษณ์คุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์กับแนวทางเลขสวดนะครับว่าคุณพ่อไปสวด ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับว่าคุณพ่อสิได้แนวทางมาฝากตอน FC เป็นตัวใดเฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับ กับแนวทางเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผม
กลับมาฮอดตะโดนเราบ่พ่อ
โอ้ยมาฮอดฟังตี 5เนี่ย
อ
โอื้
ม
มาฮอดแต่ตี 5ที่พ่อ
นอนตื่นลงรอสิเที่ยงนี่ <laughs>
ไปสวดไสพ่องวดนี้ไปสวด
ผู้เรือของเก่า
ผู้เรือหม้องเก่า
อืมโอ้ยหนาวคักหนาวเขียน
อืมอยู่บ้านก็หนาวคือกันล่ะพ่อ
อืมแต่คนที่มันสูงมันเย็นน่ะ
อืมค่ะ สวดแล้วงวดนี้เป็นจั่งใดพ่อ
เอ้า
อาจารย์เพิ่นว่าจั่งใดเป็นตาคักบ่พ่องวดนี้
งวดนี้แล้วก็ว่ามัน50 50เพราะว่ามันปลายปีมันกันต้นปีมันผ่านนั่นไปแล้วเข้าปีใหม่ไปงวดวันที่ 1 เริ่มจากวันที่
ค่ะ
1ไปแล้วก็ดี
ค่ะ
พอทุกปีแล้วมันสิเป็นจั่งซี้มันสิมาลำมาก่อยอยู่ซั่นตอนปลายปีว่าซั่น
อืมปลายปีนี้สิบ่นิ่งปานใดแม่นบ่พ่อ
สิบ่นิ่งปานใดระหว่างวันที่ 16กับ 30เนี่ย
อ๋อให้ว่า16งวด16ธันวากับ30ธันวานี่สิบ่นิ่งปานใด
สิบ่นิ่งปานใด
อืมค่ะ
เพราะว่าจั่งที่ผ่านๆมาก็
ไปอาบน้ำ
ถูกแหน่แต่ว่าคนมันบ่ถูกจังอะนะมันเป็นล่อแหละจั่งใดดอกว่าซั่น
อืมค่ะพ่อ ค่ะพ่อเพิ่นจับคู่ให้อยู่บ่ค่ะพ่อ
จับจับไปทางล่างนี่แหละที่ส่งไปที่นั่นแหละ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าของหลวงปู่ฟังลาวนั่นหลวงปู่ศรีนั่นเราได้มาสี่คู่
อืมปู่ศรีปู่ฟังลาวที่เคยเอานั่นบ่พ่อ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อที่ปู่เคยให้ถือกันเนาะ
อืม เรามั่นใจที่สุดที่สุดอยู่ดีใจคักๆก็คือ87กับ63
87กับ63บ่คะพ่อ
ตัวเราเน้นๆอีหลีนั่นเรามักที่สุด
อืม ปู่ฝั่งลาวเนาะค่ะเนาะพ่อ
โอ้ลมพ่อเอ้ย ลมแห้งแห้งพ่อ
ล้มแหม
ครับลมคือ
เพิ่นให้
ย่าง
กันครับ
นี่ก็บุ้มๆอยู่
เพิ่นให้ แปดยังก็ค่ะพ่อ
แล้วให้มานั่น87
87
63ตัวเด่น
6 63เด่น63บ่พ่อ
ตัวเด่นมา87กับ63
อืมเด่นสองคู่
ระหว่างสองคู่แล้วยันบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งระหว่างที่
อืมแห่งว่าเด่นทั้งสองเลย
เด่นทั้งสองเลยตัวกันไว้นั่นก็คือ67กับ42
ค่ะ กัน67 67กับ42คือตัวกัน ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์ได้บัดนี้
ค่ะเลขสวดค่ะพ่อ
เอาเลขขวดเลขขันน้ำมนต์ก็3ตัว684
684ค่ะพ่อ
674
684 674
687
687ค่ะพ่อ
เน้นไปที่687
เน้นไปที่687ค่ะพ่อ
สองตัวบน
ค่ะ
84
84
67
67
87
87ค่ะ
เน้นไปที่87
เน้นไปที่87ค่ะ
หางเดียวบน
ค่ะ
แล้วก็เลขล่าง
เลขล่างค่ะพ่อ
63
63ค่ะ
61
61ค่ะ
30
30ค่ะ
เน้นไปที่63กับ30
เน้นไปที่63กับ30ล่างเนาะพ่อเนาะ
ล่าง
อืมค่ะ
3ตัวเน้นไปนั่น
เน้นแล้วพ่อเน้นไปที่687ค่ะพ่อ
โอ้ สองตัวเน้นใส่กับของหลวงปู่ ตัว
ค่ะ
แล้ว
อ๋อเพิ่นเน้นตรงกันเลยเนาะนี่พ่อเนาะเลขสวดกับเลขอันนี้
เน้นตรงกันได้ 8 87น่ะ
ค่ะ
87 63มีทั้งคู่อยู่
ค่ะ อืม
ในระหว่างขันน้ำมนต์เนี่ยทุกงวดอะ
ค่ะ
ทุกงวดมันสิมีอยู่คู่เดียวที่มันบ่ไปน้ำเขาบ่หมุนน้ำเขาแต่งวดนี้มี3ตัวมี613
ค่ะ อืมไปน้ำหมูเนาะพ่อเนาะไปสามโตเลยอันงวดนี้สามโตบ่ไป
บ่ไปน้ำ
ปกติจะสองโต
หมู่นั้นมันสิหมุนของมันสิหมูมันม้วนหนุนตัวหนึ่งตัวนี้หมู่นั้น
ค่ะ
ไปสวดทุกแถวนี่2ตัวมันสิมี2ตัวมันบ่หมุนน้ำเขา
ค่ะพ่อ
แต่มาก่อนดีดีเด้ ตอนนี้ก็ย่านอยู่นี่ย่านอยู่นี่
ค่ะ
เพิ่นเน้น63ก็ย่านคู่นี้อยู่มันมี163อ่ะ
ค่ะพ่อ เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ
เป็นไปได้
เอาเลขสวดนะคะ FC
แต่พญสีดานั่นเราว่าเราไปได้มาแต่ทางใดเราว่า61นี่รับประกันเลยว่าซั่นว่ามาแท้แน่นอนซั่นเลขล่างว่าซั่น
ประกัน 61เลขบนหรือเลขล่างล่ะพ่อเพิ่นประกัน
เพิ่นเลขล่าง
อืม
เพิ่นว่าจังได๋ก็มา61ว่าซั่นจักเพิ่นได้มาจังไดเพิ่นก็บ่บอก
ค่ะ เพิ่น
เพิ่นรู้จักความหวัง
อ๋อไอ พ่อตาที่เพิ่นไปสวดเลขก็พอดีๆนั่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ
ที่เพิ่นถือสุงวดสุงวดน่ะนะพ่อ
เพิ่น ที่เพิ่นออกรถตู้มารับจ้างบัดนี้เพิ่นเซารับจ้างเพิ่นแล่นหาเลขเลย
อ๋อเพิ่นหาแล่นหาเอาแนวทางโดยเฉพาะเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่างั้นก็ 08มันก็ฟาดคักเลยเด้
เพิ่น เพิ่นถือจักแสนละพ่องวดเบิ่งหนึ่ง
งวดตรงนั้นมันงวดละแสนกว่า
โอ้ถืองวดละแสนกว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจคัก 61
งวดนี้มันใจ61ซ้ำกันกับ08ตรงนั้นแล้วว่าซั่น
ค่ะ อืม
เจ้าอย่าลืมเด้อเจ้าบอกลูกเจ้าเจ้าบ่ซื้อว่าซั่น
อ๋อค่ะพ่อเพิ่นคือมั่นใจ61นี่แห่งว่าซื้อไว้ หลายเป็นแสนพู้นละงวดนี้ก็ได้
กะว่าได้ก็บ่เกิน150,000พอดีเพิ่นอยู่ประมาณนั้น
อืม โอ้แสดงว่า เพิ่นมั่นใจคักเนาะพ่อเนาะ
พอได้ออกมาพอเพิ่น คุยกันเพิ่นน่ะเสวนากันเรียบร้อยเพิ่นออกมาเป็นตัวเลขรูปไปเราฮ้องกากเลย
เพิ่นซื้อคุณพ่อหยังก่อค่ะพ่อ
สีดา
อืม พ่อสีดาเนาะ
สีดาอยู่ลำนาลายน่ะ
ค่ะ เห็นว่าเพิ่นไป เลขไปสวดเลขนำกันกับคุณพ่อประจำนะคะ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็คือ61นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวนี้แหละที่เพิ่นเน้นที่สุดเพิ่นได้มาพิเศษพิเศษของเพิ่น
ค่ะ ค่ะพ่อ เอาไปเที่ยวมาน้ำเพิ่นเนาะพ่อเนาะ เอาค่ะพอสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะพ่อให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับให้โชคหมานเด้อท้ายปีใหม่สุขคนสุขคนได้เงินเล่นปีใหม่
มันแตกเติมสามตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
สาธุ
เอาค่ะ FC นะคะเนาะหลังจากที่รับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อเซียนศรีเทพนะคะเนาะ ค่ะ พระอาจารย์ทางฟังเล่าวนะคะผู้อยู่ที่ฟังเล่าวนะคะเพิ่นก็เดินทางมาทำพิธีนะคะ สวดนะคะ เลขนะคะนำคุณพ่อเซียนศรีเทพอยู่ที่อำเภอภูเรือนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะเนาะค่ะ ปู่ฝั่งลาวนะคะ เพิ่นให้87กับ63นะคะตัวกันของเพิ่นก็คือ67นะคะแล้วก็42นะคะ แล้วก็เลขสวดนะคะ เลขสวดนะคะเนาะเลขขันน้ำมนต์นะคะค่ะ ปู่เพิ่นจับคู่มาให้คือ684นะคะ674 687นะคะ บนนะคะ เพิ่นให้เป็น84นะคะ67แล้วก็87นะคะ ล่างเพิ่นให้เป็น63นะคะ61แล้วก็30นะคะ แล้วก็ของคุณพ่อดานะคะเนอกที่นะคะไปนะคะ นั่งเอาแนวทางตัวเลขนะคะกับคุณพ่อเซียนศรีเทพแล้วก็ไปรวมพิธีนะคะ เลขสวดประจำกับคุณพ่อเซียนศรีเทพนะคะเนาะคือเพิ่นได้มางวดนี้เป็นเลข61นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ มั่นใจนะคะ เกินล้านว่าซั่นนะคะ FC เนาะเพราะว่างวดที่แล้วพ่อเพิ่นกับหมาน08นะคะหมาน08นะคะ ได้เป็นแสนนะคะเนาะงวดนี้เพิ่นอัดไว้แล้วนะคะโตละ150,000ว่าซั่นนะคะเนาะ คันถูกมาจะได้150,000ว่าซั่นนะคะก็คือ61นะคะ ฝากตอน FC นะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายเลยเด้อค่ะในคลิปนี้นะคะ จะบ่มีอีกนะคะเนาะก็คือสรุปว่าเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ ฝากตอนกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามนะคะ ที่เขามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ วิลัยให้โชคนะคะฉบาผ้ารวยนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้นำนะคะ
ครับมันใส่ปีใหม่ครับพี่น้อง
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ขอลา FC แฟนคลับทางช่องไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปหน้าให้โชคหมานให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ